สวัสดีครับ มาทอดปลา กินข้าวเช้าเด้อครับเด้อ ปลา ปลาเนี่ยคือปลาบู บู บูแล้วก็ว่าบูบูแล้วก็ว่าบูบู <laughs> อันนี้ ปลา ปลาขาวแคลเซียมปลาขาวแคลเซียม ปลาพอไปไปหามาให้ พอใส่หม่อง ได้ได้หลายอยู่พอได้กินอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่อุ๊บมีไข่มันด้วยเว้ย ไข่มันอย่างเยอะเลยเต็มท้องเลยนะ แล้วมาทอด ทอดปลา ทอดปลาเตาถ่าน ทอดปลาเตาถ่าน แล้ว เนี่ยทอดแบบนี้แหละมันธรรมชาติดีแบบว่า อยู่แบบบ้านสวนบ้านสวนแบบธรรมชาติแบบไม่ต้อง ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องอีหยังแบบอยู่แบบสมถะสมถะแบบ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคน <laughs> เออแล้วเราแบบว่าเฮาแบบว่า จ้า
เป็นโรงงานเรียกเธอ
โอเค เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพอเรียกให้ อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกแบบแบบเรื่องสบายสบายดีเฮาบ่ต้องไป บ่ต้องไปอีหยังกับไผบ่ต้องไปเดือดร้อนกับไผเออ นี่มีกินเฮาก็กินบ่มีกินเฮาก็ เฮาก็ไปหาซื้อมากินคือเก่าล่ะ <laughs> แบบนี้แหละผมมักแบบนี้แหละเล็กน้อยธรรมชาติธรรมชาติ แบบบ้านๆเดี๋ยวรอมันเดือดรอมันน้ำมันมันเดือดมันนี่นนให้มันสุกก่อน เอาจะไปเอาเตาแก๊สติดเอาก็ได้แต่ว่ามันเตาแก๊สเปลือง เปลืองเตาแก๊สเอาใส่ถ่านดีกว่า ประหยัด นะ โอเค เดี๋ยวสุกแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย